สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สถานการณ์ของ SET ร่วงลงแรงนะครับ หลังจากได้ รับผลจาก bond yield นะครับ พุ่งนะครับ พุ่งแรงนะครับ ขาย Big Cap นะครับ ก็เลยทำให้ราคานั้นร่วงลงไปลบ สิบแปด จุดนะครับ ในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ ทอส่วนทองคำก็เบรกนะครับ หลังจากราคาร้อนแรงนะครับ ราคาก็ชะลอตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ดูจากแนวโน้มก็จะเห็นว่า SET นั้น ย่อลงมานะครับ เราไปดูลักษณะของ SET กันก่อนนะครับ SET นั้นย่อลงไป อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับ ดูจากแนวโน้มก็จะเห็นว่าตอนแรกเราก็คิดว่าอาทิตย์นี้น่าจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แต่ตอนนี้เขาย่อลงมาแต่แต่แต่นะครับ เขาย่อลงมาแต่การย่อลงมาของเขานั้น ยังคงยืนอยู่บนเส้น Bollinger Band ขาขึ้นขายังคงเป็นขาขึ้นนะครับ ยังมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ โอกาสที่จะดีดกลับขึ้นมาก็ยังคงมีอยู่นะครับ แล้วก็ราคาก็มีโอกาสที่จะไปที่ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ จากตรงนี้นะครับท่านจะเห็นว่าการย่อลงมา สิบ กว่าจุด สิบแปด จุดนะครับ ถ้าราคา ถ้าลงครับลงมา มากกว่า ยี่สิบ จุด มีโอกาสที่จะหลุดหลุดกรอบนะครับ แต่ตอนนี้ยังเป็นจังหวะขาขึ้นมี parabolic ซาร์นะครับ ยืนยันว่ายังเป็นขาขึ้น แล้วก็ ราคายังคงยืนเหนือเส้น Bollinger Band ตรงกึ่งกลางนะครับ เราก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ถ้าวันพรุ่งนี้ ราคาเด้งขึ้นไปก็ เป็นจังหวะอันดีนะครับ โดยนะครับมีมา มี billion นะครับ หมายว่ามี volume อยู่ที่ สิบจุดหนึ่งเก้า billion นะครับ ก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ยืนเหนือเส้น Signal คือหมายว่ายืนเหนือเส้น zero นั่นเองนะครับ ยังคงเป็นจังหวะ sideway ไปทางด้านข้าง แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนะครับ โอ บี วี ก็ sideway down ลงมานะครับ ถือว่าเขาลงมาแต่ว่าถ้าราคายังคงจะ ดีดกลับขึ้นไปนี่ก็ยังมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แต่ว่าเราดูแนวโน้มเช่นนี้ก็เป็นการย่อชั่วคราว ก็ถือว่า ราคาย่อก็ท่านก็ต้องตั้งตั้ง cut loss เอาไว้ในใจก่อนนะครับ ก็ตั้งตั้ง cut loss เอาไว้ แล้วค่อยรอช้อนซื้อนะครับในราคาที่ต่ำที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์อีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราลองไปลองดูว่าในในการลงของหุ้นแต่ละตัวนั้น ควรที่จะวางกลยุทธ์อย่างไรกันนะครับ ไปดูที่ Most Active Volume กันนะครับ Most Active Volume ห้า อันดับแรกในวันนี้นั้นขอช่วงเช้านะครับ อ่าก็เป็น ที ที บี นะครับ ที ที บี ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ราคา ก็น่าจะตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ เพราะว่าราคาจะต้องลงต่อนะครับ เพราะว่า ที ที บี นั้นลบไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตังค์นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ บาทนั่นเองนะครับ ไปดู สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ แปดจุด หกสี่ เท่านะครับ มี ยิว ที่ ห้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของ ที ที บี ว่าทำไมถึงต้องเป็นขาลงนะครับ ท่านก็แลเห็นแล้วนะครับว่า เขาเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ชี้ลงนะครับ ชี้ลงแล้วก็ volume เป็น volume สีแดง คือเป็น volume ขายส่วนใหญ่ที่ สามร้อยหกสิบสองจุด หนึ่งเจ็ด นะครับ คือ volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway down นะครับ ชี้ลง แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนะครับ โอ บี วี ก็ชี้ลงนะครับ ยืนยันว่ายังคงเป็นขาลงและ โอกาสที่จะลงต่ออาจจะลงมาเด้งที่เส้นสองร้อยวันนะครับ เส้นสองร้อยวันคือราคา ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ ราคาตอนนี้ลงมาที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ ก็ อาจจะต้องลงมาแตะที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ก่อนที่จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ คือเป็นขาขึ้นนะครับ เพื่อเป็นขาขึ้น แต่ตอนนี้ราคายังคงเป็นจังหวะ sideway down อยู่นะครับ ต้องให้เขาลงมาต่ำกว่านี้อีก เพราะว่าตอนนี้ มี parabolic สาร์อยู่ด้านบน ก็คือยืนยันว่ายังเป็น sideway down เพราะฉะนั้นตอนนี้ ที ที บี ท่านนักลงทุนก็ต้องตั้ง cut loss ส่วนตัวนะครับ เพื่อ แต่ว่าถ้าเกิดท่านมองแล้ว คิดว่าราคาพอรับได้ก็ต้องกัดฟันทนต่อ เพราะว่าราคาจะ sideway กลับขึ้นไปในที่สุดนะครับสำหรับ ที ที บี นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านความอดทนความ เข้มแข็งของ mindset ของท่านเองนะครับว่า ที ที บี เดี๋ยวจากอาทิตย์หรือ สอง อาทิตย์นี้ของ อาจจะเป็นวันศุกร์นี้ราคาจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เป็นขาขึ้นนั่นเอง เนื่องจากอะไรครับ ทำไมถึงต้องเป็นขาขึ้นนะครับ เนื่องจาก หลักการโดยทั่วไปก็คือราคากับเวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดและกรอบ linear regression ต่ำสุด เมื่อ เข้ามาสูงสุดต่ำสุดเนี่ยมันจะสวิงตัวโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อย ก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็จะ sideway กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด ถ้าท่าน ต้องเชื่อมั่นในหลักการเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องรอดูในอีกอาทิตย์ถัดๆไปนะครับ ราคาจะ sideway กลับขึ้นไปนะครับสำหรับ ที ที บี นะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ถัดมาตัวที่สองยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับสำหรับตัวที่เพิ่งมี ไอ พี โอ ไป สดๆร้อนๆนะครับ เมื่อวานก็ กลับพลิกไปแดงนะครับ แล้ววันนี้ก็ราคากลับพลิกมาบวกนะครับ ราคาบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สตางค์ ราคาปิดที่ สิบหกบาทจุดสี่ศูนย์ นะครับ พี อี ก็อยู่ที่ สิบห้า เท่านะครับ ยิวยังไม่มีอะไรพี่ ดี พี เอส ก็ยังไม่เห็นเพราะว่าต้องรอผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม สตางค์นะครับ ก็ถือว่ากำลัง ทำกับกำไรขึ้นไปนะครับ แม้ว่ามี เพิ่งเปิดไป สอง วันนะครับ ราคาเขาก็ ตอนนี้อยู่ที่ สิบหกบาทสี่สิบ สตางค์นะครับ ยังไม่มีเครื่องมือใดๆ บ่งบอกว่าจะเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ ก็ นักลงทุนต้องอดทนต่อไปนะครับ ยังมีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปนะครับสำหรับ ไอ พี โอ มาเป็นวันที่สองนะครับสำหรับตัว T-Man นะครับ ถัดมาตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามนี้ก็คือ เค ที บี นะครับ เค ที บี ก็ ย่อลงไปย่อลงตามจังหวะของ SET ร่วงนั่นเองนะครับ คือลักษณะของ การลงมาของ ธนาคารของกลุ่มธนาคารนะครับเขาก็ย่อลงไปตามจังหวะของการย่อลงไปนะครับของ SET นะครับ ราคาวันนี้นะครับลบไป ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ สตางค์นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ดศูนย์ บาทนะครับ แล้วก็ หลังจากเปอร์เซ็นต์สามเดือนที่ผ่านมานะครับทำกำไรไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป สี่จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่แปด เท่านะครับ มี ยิว ที่ สี่จุดหนึ่งเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี อี พี เอส ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ก็คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนั่นเอง แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับ ก็ไปดูจังหวะของแท่งเทียนกันนะครับ จังหวะของแท่งเทียนก็คือ sideway down ลงมานะครับ ก็ดูจากการเคลื่อนที่ของราคาคือต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุด และเมื่อสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุดนะครับ เพราะฉะนั้นตัว เค ที บี นี่ก็ ให้เป็นขาลงนะครับ เรายังคงขาลงต่อเพราะอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ลง อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ลง โอ พี วี ก็ sideway down ลงมา แม้ว่า volume เป็น volume ซื้อซื้อส่วนใหญ่เป็นสีเขียวนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้าเจ็ด million แต่ว่าตัวนี้ก็คือว่า อ่ะก็คือว่าถ้า ราคายังลงได้อีกนะครับ คือเขาเป็นจังหวะ sideway down นะครับ คือเป็นโมเมนตัมขาลงนั่นเองนะครับ ยังลงได้นะครับ เป็นโมเมนตัมขาลง เพราะนั้น จุดต่ำสุดของโมเมนตัมขาลงก็คือน่าจะอยู่ที่ ราคา ยี่สิบ บาทนะครับ ยี่สิบ บาทต้นๆ หรือ สิบเก้า บาทต้นๆนะครับไอ้สิบ สิบเก้า บาทปลายๆนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านก็ต้องรอ ราคายืนยันว่าราคาลงมาต่ำที่สุดนะครับจะรอที่ สิบเก้า บาทนะครับซื้อที่ สิบเก้า บาท และเดี๋ยวราคาก็จะดีดกลับเป็นขาขึ้นนะครับ จากการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคานะครับ คือตามกรอบของ linear regression นั่นเองนะครับ มันจะเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว อี เอ็ม ซี นะครับ อี เอ็ม ซี ก็ราคาขึ้นขึ้นลงลงระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่งสาม กับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สตางค์นะครับ ในวันนี้นั้นราคาลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก็คือว่าราคาไม่ไม่บวกไม่ลบนะครับ เพราะว่า สาม เดือน หนึ่ง เดือน หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่มีแนวโน้ม ยังไม่มี การปันผลนะครับ แต่ว่ามี คือยังไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นกันต่อไป แต่ว่านะครับ ไปดูจังหวะแท่งเทียนของเขายังคงจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้น แน่นอนถ้าเราดูแบบนี้ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป เราต้องยืนยันด้วย time frame week นะครับ time frame week บอกว่าราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันนะครับ อาจจะไปชนเส้นสองร้อยวัน ใน ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด สตางค์นะครับ ราคาจะคง sideway ขึ้นไปดูจาก volume นะครับ เป็น volume บวกนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี sideway ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ sideway ขึ้นไปชน O O ขึ้น อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ Overbought นะครับ แล้วก็ Oversold นะครับ โอ พี วี ก็ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ก็ต้องเก็งกำไรอดทนถือต่อไปนะครับสำหรับตัว อี เอ็ม ซี นะครับ ราคาก็ คือเขา เขาเขาโอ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  overbought นะครับ คือ อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปชน overbought นะครับ แล้วก็ยืนเหนืออยู่ในโซน oversold นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะต้องรอจังหวะของกรอบ linear regression นะครับ แม้ว่าตอนนี้ราคา linear regression ยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไป แล้วก็ต้อง sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้น ราคาจะไปที่ เส้น สองร้อย วันใน time frame week นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด สตางค์นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด สตางค์ แล้วก็ทำกำไรให้กับท่านนักลงทุน ได้ ได้แน่นอนนะครับ ก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือตัว True นะครับ สวนกระแสนะครับ อย่าอย่าลืมดูดีๆนะครับว่า SET ลบ สิบแปด จุดนะครับ แต่ว่า True นั้นความแข็งแกร่งโชว์ความแข็งแกร่งนะครับของราคาของหุ้นบวกขึ้นไป ศูนย์จุด สี่ศูนย์ สตางค์นะครับ อยู่ที่ สิบสองบาทจุดหนึ่งศูนย์ สตางค์หรือ สิบ สิบสองบาทจุดหนึ่งศูนย์ บาทนั่นเองนะครับ ดูแนวโน้มนะครับ การทำงานที่ผ่านมาก็คือ สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป เก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ยังไม่เห็น ยังไม่มีแล้วก็ yield ยังไม่เห็นยังยังยังไม่มีแล้วก็ มี อี พี เอส ติดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์แปด สตางค์นะครับ แล้วก็การปันผลยังไม่เกิดยังไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ เข้าใจว่าครั้งนี้อาจจะต้องมีการรอดูผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ว่า ทำกำไรได้ แล้วก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่จะมีการปันผลนะครับสำหรับ True นะครับ หลัก True ก็เป็นจังหวะนะครับ ค่อยๆดีดกลับขึ้นมาจากราคา สี่ บาท ห้า บาท หก บาท เจ็ด บาท เก้า บาท แล้วก็มาที่ สิบสอง บาทนะครับ ราคายังคง sideway ขึ้นไป ยืนยันขาขึ้นด้วย Most Active Volume นะครับ เป็นแท่งเทียนซื้อนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดห้าแปด million นะครับ แล้ว เอ็ม เอ ซี ดี ยังเป็นขาขึ้นขึ้นไป แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ยังคง sideway ขึ้นไปชน Overbought นะครับ โอ วี ก็ยังคง sideway ขึ้นไป ยืนยันเป็นขาขึ้นด้วย Parabolic เอส เอ อาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ ดูแนวโน้มของตัว True แล้วก็เป็นแข็งแกร่งนะครับ เพราะว่า เซตนั้นติดลบ สิบแปด จุดนะครับในวันนี้ แต่ว่าราคายังคงสวนกระแสแล้วก็ rebound แล้วก็ทำกำไรขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับ True นะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักทุนก็ อันนี้ ท่านนักทุนที่มองนะครับว่าการผนวกของตัวนี้ก็มองเป็นตัวนำนะครับ ระหว่างเราก็มองไปอีกตัวหนึ่งก็คือ Gulf กับ InTouch นะครับ เมื่ออัดกัเมื่อ Gulf กับ InTouch บวกกันขึ้นมาราคาก็จะถีบขึ้นมาเหมือนของ True นะครับ True นี้บวกกับ ดี แท็ก นะครับ เดิมที True ก็ติดลบมาโดยตลอดนะครับ ห้าหก ครั้งห้าไอ้ห้าหกปี ที่ผ่านมานะครับ แล้วเมื่อบวกกับ ดี แท็ก นะครับ ราคาก็ บวกทะลุพุ่งขึ้นมานะครับ เดิมทีเขาก็บวกกันเล็กน้อยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ อยู่ที่ สี่ บาท ก็ขึ้น ห้า บาท หก บาทขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือดูเป็นแนวโน้มเป็นตัวอย่างได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ Gulf บวกกับ InTouch น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาจะบวกขึ้นไปที่ร้อยหรือ มีโอกาสราคาที่จะบวกขึ้นไปได้ ร้อยบาทนะครับ ก็เราก็ เห็นแนวโน้มเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าเมื่อ Gulf กับ InTouch บวกกัน เราก็มองแนวโน้มของ True กับ ดี แท็ก เป็นโอกาสอันดีนะครับ ก็น่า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 จะมองเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ดู เขาเรียกอะไรนะครับ สัดส่วนของ Market Cap แล้วก็การดำเนินงานน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะนั้น น่าจะทำกำไรได้ต่อไปในอนาคตนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ฝากท่านกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ กอบขอบกอบกราบขอบพระคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่สมัครสมาชิกผ่านช่อง YouTube เข้ามานะครับ โดยเสียสละในวันละ หนึ่ง บาทกว่าๆสามสิบห้า บาทเองนะครับ การเป็นสมาชิกนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ไว้พบกันใน ในคลิปถัดไปแล้วก็มีข้อคิดใน การที่จะดูเซตแต่ละอย่างนะครับ ก็ให้ท่านได้ ค่อยๆ ชุดชุดคลิปแล้วก็มีแนวโน้มในการวางกลยุทธ์ในการทำกำไรเพื่อท่านนักทุนเองนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ
Give it to me like.